ใส่บูมเมอแรง
กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีน้องๆ เพื่อนๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนนะคะ ดิฉันนางสาวปณิดาชมพิงวันนี้จะมานำเสนอวิจัย การพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิชาภาษาไทย เรื่องมาตราแม่กอกา โดยใช้รูปแบบ IMTEAC Model สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ค่ะ ถ้าจะถามถึงภาษาไทยเพื่อนๆ
สัก1 นาทีก็กดหยุดเลย
เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมเราต้องเรียนภาษาไทยทั้งๆที่เป็นภาษาของเราเองอยู่แล้ว ใช่ค่ะ พี่ก็คือหนึ่งในนั้นที่สงสัยเหมือนกันว่าทำไมต้องเรียนภาษาไทยทั้งๆที่เราเนี่ยก็พูดได้อยู่แล้ว ก็เพราะว่าเป็นภาษาของเราเอง เราถึงต้องใช้ให้ถูกต้องมากที่สุดใช่ไหมคะ และถ้าเกิดว่าพี่จะพูดถึงการท่องจำเด็กๆน้องๆคิดว่าเป็นเรื่องที่ยากสำหรับเด็กๆไหมคะ ใช่ค่ะ เด็กๆของพี่ที่อยู่ชั้นป.1 เด็กๆเบื่อแล้วก็คิดว่ามันเป็นเรื่องยาก แล้วก็ไม่เปิดใจที่จะรับมัน และพี่อยากให้น้องๆนะคะ ลองย้อนมองกลับไปตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ เราเรียนแบบไหน คุณครูได้ฝึกให้เราคิดเองลงมือทำเองหรือเปล่า หรือว่าครูคอยเป็นศูนย์กลางของผู้เรียนรู้คอยบอกและบรรยายข้อมูลของเราเพียงอย่างเดียว บางครั้ง พี่เชื่อว่าน้องๆหลายคนก็มีข้อสงสัย แต่ก็ไม่กล้าที่จะยกมือถาม ไม่กล้าที่จะแสดงความคิดเห็น เพราะว่าอะไร เพราะว่าอายหรือว่ากลัวเพื่อนจะหัวเราะเยาะใช่ไหมคะ พี่จึงทำวิจัย ในครั้งนี้นะคะ เพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ระหว่าง ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระหว่างก่อนเรียนและหลังเรียนค่ะ และ กลุ่มตัวอย่างที่พี่ใช้นะคะ ก็เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/1
มีกระดาษปะ จะเขียน 15นาที
ปีการศึกษา 2563 ภาคเรียนที่ 2 โรงเรียนพระยาประเสริฐสุนทรสายจำนวน 40 คน ที่ได้มาโดยการเลือกแบบเฉพาะเจาะจงค่ะ และเครื่องมือที่ใช้ในการวิจัยนะคะ ก็จะเป็น รูปแบบ IMTEAC Model ค่ะ ในครั้งแรกนะคะ ที่พี่ยังไม่รู้จัก IMTEAC Model และตอนนั้นอาจารย์นิเทศของพี่ก็ได้แนะนำให้พี่รู้จักกับ IMTEAC Model ค่ะ ก่อนหน้านั้นพี่ใช้การสอนแบบสามขั้นตอน คือขั้นนำขั้นสอน แล้วก็ขั้นสรุป พี่ได้นำเอา 6 ขั้นตอนไปทดลองใช้กับเด็กนะคะ ตอนนั้นพี่งงมาก แล้วก็เด็กๆของพี่
มันพูดเล่น
มีความตื่นเต้นกับกิจกรรมขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ก็ยังไม่ตื่นเต้นเต็มที่ยังไม่เลิศเต็มที่
เอาจริงหรือเอาเล่นเอาจริงนี่
เพราะว่ากิจกรรมเยอะจริงค่ะ แต่ว่า เด็กกิจกรรมเยอะจนเด็กของพี่เริ่มเบื่อ เริ่มไม่สนใจ และในเทอมที่ 2 นะคะ
ฮะเขียนให้หน่อยได้ไหม
อาจารย์นิเทศก็ให้พี่
ถึงว่า 15 นาที 18นาทีอะไรยังไง
ใช้แผนการสอนแบบ 6 ขั้นตอนเหมือนเดิมค่ะ
สองอันก็ได้
เพิ่มเติมก็คือโหดกว่าเดิม และอาจารย์ก็ให้โจทย์ที่ท้าทายกว่าเดิมว่าและอาจารย์ก็ให้โจทย์ที่ท้าทายกับพี่ว่าทำอย่างไรก็ได้ ให้เด็กเห็นคุณค่าของเรื่องที่จะเรียนและให้บทเรียนนั้นไปสัมผัสใจผู้เรียน เป็นโจทย์ที่ท้าทายและยากมากๆเลยค่ะสำหรับพี่ในตอนนั้น
ไม่มีอะไรที่มันตก
และพี่ก็ได้ทดลองเอา IMTEAC Model มาใช้กับ เรื่องมาตราแม่กอกานะคะ และในขั้นที่1นะคะขั้นเตรียมความพร้อมก่อนเริ่มเรียนรู้ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญมากๆเลยค่ะ ในการเตรียมความพร้อมสร้างบรรยากาศเชิงบวก สร้างบรรยากาศเชิงบวกแล้วทำให้ผู้เรียนเปิดใจ ให้ผู้เรียนเปิดใจแล้วก็ตื่นตัวตื่นเต้นพร้อมที่จะเรียนรู้ค่ะ และในขั้นนี้นะคะ พี่ได้เอากิจกรรมตบมือตามจำนวนขาสัตว์มาให้เด็กๆทำค่ะ และในขั้นแรกนะคะ พี่ก็จะให้เด็กตบมือ ตบเสือ 4 ครั้งก็1 2 3 4ตบหมู1 2 3 4ตบปู
1 2 3 4 5 6 7 8
ตอนนี้ 6 7 8ค่ะ และในตอนนี้นะคะ เด็กๆของพี่ก็จะงงแล้วก็สับสนมากๆเลยว่าจะตบมือกี่ครั้งดีนะคะทำให้เด็ก สนุกแล้วก็หัวเราะออกมาในตอนนี้นะคะ แล้วก็พี่จะให้เด็กๆทำกิจกรรม2รอบนะคะ และในรอบที่2พี่ก็ให้ทำเหมือนเดิมเลยค่ะแต่ว่าจะให้โจทย์ที่ท้าทายกว่าเดิมว่า ห้ามตบผิด พี่ก็จะเริ่มเลยค่ะ ตบเสือ
1 2 3 4
1 2 3 4 ตบหมู
1 2 3 4
ตบปลา
1
ปลาไม่มีขา
ปรากฏว่ายังไงคะ เด็กๆทุกกลุ่มตบผิดค่ะ พี่ก็จะให้เด็กๆลุกขึ้นโชว์สเต็ปให้เพื่อนๆดูเลยค่ะ เด็กๆของพี่ตื่นตัวตื่นเต้นแล้วก็ alert สุดๆไปเลยค่ะในขั้นนี้นะคะ และในขั้นที่2นะคะขั้นสร้างแรงจูงใจค่ะ ในขั้นนี้นะคะ พี่ ให้บทเรียนไปสัมผัสใจผู้เรียนนะคะ วิธีการสร้างแรงจูงใจก็มีด้วยกันหลายวิธีค่ะ น้องๆอยากรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง พี่จะขอยกตัวอย่างคร่าวๆนะคะ อย่างเช่น เพลง เกม นิทาน การตั้งคำถามปลายเปิด และในขั้นนี้นะคะ พี่ก็เอาคลิปวิดีโอการล่าหมูป่ามาให้เด็กๆดูค่ะ และเมื่อเด็กๆดูจบนะคะ พี่ก็จะถามเด็กๆว่า เด็กๆดูแล้วรู้สึกยังไงคะ เด็กๆก็จะตอบเลยค่ะว่าเศร้าเสียใจที่มีคนมายิงหมู แล้วพี่ก็จะบิ้วต่อเลยค่ะว่า แล้วถ้าเกิดสัตว์เลี้ยงของเด็กๆเนี่ยถูกยิงบ้างหรือว่าโดนทำแบบนี้บ้างเด็กๆจะรู้สึกยังไงคะ เด็กๆก็บอกเลยค่ะว่าเศร้าเสียใจคงร้องไห้ตามหมาแมวแน่เลย พี่ก็ถามอีกค่ะว่า แล้วเด็กๆคิดว่าพ่อแม่ของหมูเนี่ยเขาจะรู้สึกยังไงที่ลูกเขาไม่ยอมกลับบ้าน น้องๆเชื่อไหมคะ เด็กๆของพี่ที่อยู่แค่ป.1 เด็กๆสามารถตอบได้ว่าคงเสียใจแล้วก็เศร้ามากๆแน่เลยที่หมูของเขาเนี่ยที่ลูกเขาเนี่ยไม่ยอมกลับบ้าน และทีนี้ก็มีเด็กคนนึงค่ะในห้องพี่เขาก็ทำหน้าเศร้ามากเลยพี่ก็ได้ถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่าคะแล้วน้องก็บอกว่ามีครั้งจากที่น้องดูคลิปนะคะ แล้วก็ทำให้นึกถึงตัวเอง ที่ครั้งหนึ่งเนี่ยน้องเคยไปเอาปลาจากตู้ปลาค่ะมาเล่น พอเริ่มเบื่อแล้วก็เอาไปคืนตู้ปลาทีนี้ปลามันไม่ว่ายน้ำแล้วค่ะ น้องถึงรู้ว่าอ๋อที่กำลังทำเนี่ยมันตายแล้วนะ แล้วเขาก็บอกกับพี่ว่าเขาไม่น่าทำแบบนี้เลย เขารู้ว่าสัตว์ทุกชีวิตเนี่ยทุกชนิดก็รักชีวิตของเขา พี่ได้ฟังแล้วก็อึ้งมากเลยค่ะ ไม่คิดว่า จากคลิปวิดีโอเพียงคลิปเดียวของพี่นะคะ จะทำให้เด็กของพี่คิดได้มากถึงขนาดนี้ และในขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิมค่ะ หลังจากที่เด็กๆตื่นตัวตื่นเต้นมาในขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 แล้วนะคะ ขั้นนี้พี่ก็จะให้เด็กๆได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมค่ะ เพื่อที่เด็กๆจะได้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีส่วนร่วมแล้วก็มีความสำคัญในบทเรียนนะคะ ในขั้นนี้พี่จะให้เด็กๆค่ะ ร่วมแสดงนิทาน และน้องๆคิดว่ายังไงคะพอเด็กๆเริ่มแสดงนิทาน ความวุ่นวายใช่ไหมคะความวุ่นวายกำลังจะเกิดขึ้นแล้วตอนแรกพี่ถามเด็กๆว่า มีใครอยากจะแสดงนิทานบ้าง แน่นอนเกือบทั้งห้องยกมือแล้วก็เสียงดังเอะอะโวยวายเต็มไปหมดเลยค่ะ พี่ก็ลองเปลี่ยนคำถามใหม่ว่า เด็กๆ อยากเห็นเพื่อนคนไหนแสดงนิทานคะ เด็กๆก็ชี้ไปที่เพื่อนเลยค่ะ อยากเห็นคนนี้อยากเห็นคนนี้ ทีนี้ตอนแรกเพื่อนที่ได้เป็นตัวแทนนะคะ ก็เขินอายมากเลย แต่พอตัวเองได้ออกมาแสดงแล้ว คราวนี้ไม่มีใครยอมใครเลยค่ะ แล้วที่เหลือใช่ไหมคะพี่ก็ให้เขาแสดงเป็นให้เด็กๆที่เหลือแสดงบทบาทสมมุติเป็นผู้ชมหรือว่า ให้เขารับบทบาทเป็นผู้ชมนะคะ แล้วพี่ก็จะถามเขาว่า แล้วผู้ชมเนี่ยมีหน้าที่ยังไงคะ น้องๆคิดว่าเด็กๆจะตอบยังไงคะ ค่ะเด็กๆก็จะตอบว่านั่งนิ่งๆ ไม่ดื้อไม่คุย ไม่ส่งเสียงดังขณะที่เพื่อนคุยขณะที่เพื่อนทำการแสดงใช่ไหมคะ แล้วถ้าเกิดพี่สั่งเขาว่าเงียบ จะดูไหมถ้าไม่ดูก็ออกไปข้างนอกไป คุณน้องๆคิดว่าถ้าเกิดพี่พูดแบบนี้เด็ก ๆ จะรู้สึกยังไงคะ
กลัวค่ะ
กลัวใช่ไหมคะ แล้วก็ทำให้บรรยากาศมันไม่สนุกแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วระหว่างพี่จะขอเล่านิทานแบบคร่าวๆนะคะ นิทานเรื่องนี้พี่แต่งขึ้นเอง ชื่อเรื่องว่ากฎแห่งป่าค่ะ ณ ป่าแห่งนี้นะคะ ก็มีแม่มดอาศัยแม่มดเป็นผู้ดูแลค่ะ แล้วแม่มดก็ให้กฎไว้ว่าให้สัตว์ทุกตัวอยู่ด้วยกันอย่างมีความรักและความสุขห้ามทะเลาะกัน และก็มีสัตว์อยู่ 5 ตัวค่ะ มีหมู มีหมี มีปู มีปลา แล้วก็มี เสือ5 ตัวนี้มีนิสัยที่เกเรมากชอบรังแกคนอื่น จนวันหนึ่งเข้าเรื่องไปถึงหูแม่มด แม่มดรู้เข้าค่ะ ก็จะฆ่าพวกเขาทีนี้พวกเขาก็เลยทำการอ้อนวอนขอร้องแม่มดว่า อย่าทำพวกเขาเลยนะพวกเขายังเด็กอยู่นะ แม่มดก็เห็นใจค่ะ เพราะว่าเขายังเด็กอยู่แม่มดก็เลยยังไม่ฆ่าพวกเขา แต่ว่าจะจับทั้ง 5 ตัวเนี่ยไปขังกรงไว้ก่อน แต่มีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะคะ ที่จะพ้นคำสาปน้องๆอยากรู้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้างคะ
อยากค่ะ
แต่พี่ยังไม่บอกนะคะ ขออุบไว้ก่อนค่ะ
ค่ะ
และเมื่อดูจบพี่ก็จะถามเด็กๆว่าหลังจากดูจบแล้ว เด็กๆได้ข้อคิดอะไรจากเรื่องนี้คะ
เก้า
เด็กๆของพี่ตอบว่า สัตว์ทุกตัวต้องอยู่ด้วยกันอย่างมีความรักแล้วก็
นับถอยหลังจะเข้า10 ประมาณ 9
ไม่ รังแกกันค่ะ แล้วก็มาถึงขั้นที่ 4 นะคะ ขั้นร่วมถ่ายทอดประสบการณ์เดิม เมื่อเด็กๆนะคะ แลกเปลี่ยนเรียนรู้จากประสบการณ์เดิมของเด็กๆไปแล้วนะคะ ในขั้นนี้พี่จะเริ่มอธิบายเรื่องมาตราแม่กอกาแล้ว น้องๆคิดว่ายังไงคะ เป็นเรื่องยากไหมคะสำหรับเด็ก
ยากค่ะ
ค่ะคราวนี้พี่ก็จะโยงไปที่นิทานเลยค่ะว่าตอนนี้มีสัตว์ตัวไหนบ้างนะที่ยังติดอยู่ในกรง น้องๆจำได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้าง
เสือ
มีเสือ มีหมี มีหมู มีปู แล้วก็มีปลาใช่ไหมคะ วิธีที่จะพ้นคำสาปและออกจากกรงได้ก็คือ ท่องคาถาค่ะ เรียกชื่อสัตว์ ที่นักเรียนอยากช่วย 3 ครั้งดังๆ และสัตว์ที่จะออกจากกรงได้จะต้องมีแค่พยัญชนะกับสระเท่านั้น สำคัญนะคะ สัตว์ที่จะออกจากกรงได้จะต้องมีแค่พยัญชนะกับสระเท่านั้น เด็กๆของพี่บางคนงงค่ะ แล้วก็สงสัยมากเลยว่าอะไรคือจะมีแค่สระกับพยัญชนะเท่านั้น และมาถึงขั้นที่ 5 ค่ะ ท่านแลกเปลี่ยนเรียนรู้จากการปฏิบัติจริงค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะ ร่วมกันระดมความคิดแก้ปัญหากับโจทย์ที่ท้าทายนะคะ และในขั้นที่ 5 นะคะ ขั้นตอนทำใบงาน น้องๆคิดว่าการทำใบงานน่าเบื่อไหมคะสำหรับเด็ก
น่าเบื่อค่ะ
น่าเบื่อใช่ไหมคะ แล้วจะทำยังไงดีคะ ใบงานของพี่นะคะ จะให้เด็กๆเติมคำลงในช่องว่างค่ะ น้องๆคิดว่าการเติมคำลงในช่องว่างเนี่ยน่าเบื่อด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วจะทำยังไงดีคะให้มันไม่น่าเบื่อ พี่ก็ให้เด็กๆค่ะน้องๆจำได้ไหมคะว่าตอนนี้มีสัตว์ตัวไหนบ้างนะที่ยังติดอยู่ในกรง
มีหมี
มีหมี มีเสือ
เสือ
มีปู มีปลา แล้วใช่ไหมคะแล้วก็
ค่ะ
วิธีที่จะออกจากกรงคืออะไรนะ ให้ท่องอะไรนะคะ
ท่องคาถา
ท่องคาถา3ครั้งดังๆ ระหว่างที่ท่องคาถานะคะ ให้เด็กๆเขียนคำนั้นลงในช่องว่างด้วยนะคะมาช่วยสัตว์ตัวแรกเลยค่ะ เสือ ท่องพร้อมกันเลยค่ะ สอเอือเสือ
สอเอือเสือ
สอเอือเสือเมื่อครบทั้ง5ตัวแล้วนะคะ
สอเอือเสือ
แล้วใบงานของพี่เนี่ยก็จะให้เด็กๆแยกคำสะกดคำด้วยน้องๆคิดว่ามันยากไปไหมคะสำหรับเด็กป.1
ยาก
ยากค่ะ คือตอนนี้สัตว์ทั้ง5ตัวของเราเนี่ยออกจากกรงแล้ว สัตว์ทั้ง5ตัวของเราเนี่ยพ้นคำสาปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ออกจากกรงนะคะ นักเรียนคิดเด็กๆคิดว่า กรงเนี่ยมีขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กคะ
ขนาดเล็ก
ใหญ่
เล็กใหญ่หรือเล็กคะ
ใหญ่
ขนาด
ใหญ
เล็กใช่ไหม
่
ขนาดเล็กแล้วทำยังไงสัตว์ทั้ง5ตัวเนี่ยจะออกจากกรงได้ คิดว่าทำยังไงดีคะ เอามีดมาสับดีไหมคะ ตัดแขนตัดขาดีไหมคะ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ได้ใช่ไหมคะมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะ
สงสารค่ะ
คือการแยก พยัญชนะ สระวรรณยุกต์ แล้วก็ตัวสะกดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองแยกตัวแรกเลยค่ะ นักเรียนอยากช่วยตัวไหนก่อนดีคะ
เสือ
เสือค่ะพยัญชนะต้นคือ
สอ
สอเสือ
เสือ
สระ
เอือ
เอือวรรณยุกต์
ไม่ม
ไม่มีตัวสะกีด
ไม่มี
และตัวที่สองค่ะหมี พยัญชนะต้นคือหอหีบมอม้า
หอหีบกับมอม้า
สระ
สระอ
อีวรรณยุกต์ไม่มีตัวสะกด
ี ไม่มี ไม่มี
ไม่มีเมื่อเด็กๆทำเป็นแล้วเด็กๆในห้องพี่ก็จะบอกว่าขอทำเองค่ะคุณครูไม่ต้องนำแล้วนะคะ เมื่อทำเด็กๆทำครบแล้วคุณครูจะพี่ก็จะถามเด็กๆว่าเด็กๆรู้ไหมคะว่าคำที่ไม่มีตัวสะกดเนี่ยอยู่ในมาตราไหน อยู่ในมาตราไหนคะน้องๆรู้ไหมเอ่ย
กอกา
แม่กอกาใช่ไหมคะ ทีนี้พี่ก็จะบิ้วต่อเลยค่ะพี่ก็ทีนี้ก็เข้าทางพี่เลยค่ะพี่ก็เลยถามเด็กๆว่าจริงหรือเปล่านะที่อยู่ในมาตราแม่กอกาไหนเด็กๆลองแยกคำว่าลิงซิจะได้แบบไหนพยัญชนะต้นคือ
ลอลิง
ลอลิงสระ
สระอี
อีวรรณยุกต์
ไม่มี
ไม่มีตัวสะกด
งองู
งองูเห็นไหมคะมีงองูเป็นตัวสะกดแปลว่าอยู่ในมาตรากอกาหรือเปล่า
ไม่ค่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ถ้าเหลืออีก5 นาทีฉันให้เธอยกแล้วนะ ถ้าเหลืออีก2 นาที
ค่ะ และขั้นสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวนะคะและในขั้นนี้นะคะเมื่อเด็กๆทำเองแล้วทำเป็นเองแล้วเห็นไหมคะว่าเราไม่ต้องบอกเด็กๆเลยว่าเราเนี่ยจะต้องทำอะไรบ้างเด็กๆเกิดกระบวนการคิดการทำได้ด้วยตนเองนะคะโดยมีครูคอยเป็นผู้ศูนย์กลางของการเรียนรู้นะคะและในขั้นที่6ค่ะขั้นประมวลสรุปผลกลั่นองค์ความรู้เมื่อเด็กๆนะคะมีส่วนร่วมตั้งแต่ขั้นที่1จนถึงขั้นที่5แล้วทำให้เด็กเกิดกระบวนการคิดการเรียนรู้ได้ด้วยตนเองแล้วอันนี้ก็ง่ายสำหรับเราเลยค่ะอันนี้พี่ก็จะถามเด็กๆว่าในวันนี้เราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างแล้วเด็กๆรู้สึกยังไงเด็กๆก็จะบอกเลยค่ะว่าสนุกแล้วก็มีกิจกรรมแล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้กำลังเรียนเรื่องมาตราแม่กอกาอยู่ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมภาพกิจกรรมการทดลองทั้งหมดนะคะที่พี่ได้ทดลองใช้กับเด็กกลุ่มตัวอย่างของพี่นะคะพี่เห็นว่า และ ผลที่ได้นะคะก็เห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะคะก็คือเด็กของพี่จากที่ตอนแรกไม่มีส่วนร่วมในกิจกรรมแล้วก็ไม่กล้าแสดงออกตอนนี้เด็กของพี่กล้าคิดกล้าแสดงออกแล้วก็มีส่วนร่วมในกิจกรรมค่ะและก็สูงขึ้นตาม นัยสำคัญ
ทัน
0.5 ค่ะ และข้อคิดที่พี่ได้จากการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะก็คือ ถ้าเรานะคะปิดใจปิดกั้นไม่รับอะไรไม่รับสิ่งใหม่ๆเข้ามาคิดว่ามันเป็นเรื่องยากสำหรับเราค่ะไม่เชื่อมั่นในตัวเองแล้วเราก็จะไม่สามารถรู้ได้เลยค่ะว่ามีสิ่งอื่นที่ ยังดีกว่าที่เราเป็นอยู่นะคะเหมือนกับพี่ที่เปิดใจแล้วก็ยอมรับ IMTEAC Model มาใช้ในครั้งนี้ค่ะและสุดท้ายนี้นะคะพี่ก็หวังอย่างยิ่งว่าพี่จะสามารถสร้างทรัพยากรมนุษย์ให้อย่างมีคุณภาพและ แล้วพี่หวังว่าน้องๆจะสาน้องๆ พี่อยากให้น้องๆนะคะ ลองเปิดใจให้กับ IMTEAC Model ดูค่ะ พี่เชื่อว่าถ้าน้องๆเปิดใจแล้ว พี่เชื่อว่าไม่มีอะไรที่จะทำ อันนี้ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ พี่อยากจะขอบคุณอาจารย์ในมหาลัยทุกท่านนะคะ ที่หล่อหลอมให้หนูเป็นหนูในทุกวันนี้ แล้วก็อยากขอบคุณอาจารย์นิเทศ อาจารย์วิจัย รองศาสตราจารย์ดรอภิชาแดงจำบูรณ์ค่ะ ที่แนะนำให้หนูรู้จักกับ IMTEAC Model แล้วก็เชื่อมั่นในตัวหนูขอบคุณ
โอเค